วันนี้ก็วันแรกที่ประกาศเรื่อง งดทานข้าวในร้านอาหารห้ามนั่งนะ ให้ซื้อกลับไปกินได้นะเพราะว่าระบาดระบาดรอบใหม่
อืม
ลุงจ้อนลุงม่อนก็เลยออกมาสำรวจ ดูว่า จะซื้ออะไรหรือว่า หาอะไรกินที่มันแบบว่า local local ดูจะช่วยอะไรเขาได้บ้างหรือว่า
เออ
มาดูบรรยากาศว่ามันเงียบหงอยหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในที่ใกล้ๆเนี่ยตลาดสามย่านนะครับ
เนาะ หิวข้าวแล้วแต่ห้ามนั่งกินในร้านต้องไปหาซื้อกลับบ้านกินกัน
อ่า นี่ร้านมุมสามย่านนะครับ
ดีเล็งไว้ยัง
ยังไม่เล็งอ่ะลองว่าเดินดูอ่ะ ก็มีคนมาซื้อบ้างฮะ นี่มุมสามย่าน
โอ้คนน้อยลงเยอะเลยฮะ
เอ๊ะ
ไอ้ร้านหัวมุมที่ปกติคนเข้าคิว แบบยี่สิบคนสิบห้าคนก็วันนี้มีสองคนสามคน
อืม
ยังไม่ได้คุยเขาว่ายอดขายเป็นยังไงแต่ก็ดูบรรยากาศเงียบจริงๆอ่ะ
ทีสปูนนะก็เป็นร้านตามสั่งที่แบบว่าเรากินบ่อยเหมือนกันนะ แล้วก็มีคนนะครับ อันนี้มีคนลูกค้าประจำแน่ๆที่มาสั่งกิน
เนาะ
นี่ตรงนี้ก็มีคนนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไฟแลบกับลูกร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เนาะ
ฝั่งนู้น ข้าวหมกไก่ ก็พอจะมีคน
เพราะว่าได้ปิดออฟฟิศนะคนมาทำงานไงก็ต้องกินข้าวนอกจากว่าห่อข้าวมากินจากที่บ้านซึ่งก็ คนไทยไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว นี่แหละแก๊งข้าวกล่อง
เรา เราทะลุไปดูดีว่าร้านตอกหมูกรอบมีคนไหม
อ่าไปดูกันครับ หมูกรอบในตรอกถ้าหากว่าร้านเนี้ยคนน้อยเนี่ยแสดงว่าสาหัสเพราะว่าปกติคิวยาวมาก
อืม
ใกล้ถึงแล้ว
ผมว่ามันผมว่าเขามีคนนะลูกค้าประจำ
มีมีมี มีมีอยู่แต่ว่าน้อยลงสักประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย มีมีนั่งรอคิวอยู่ห้าคน
อาจจะมีใบออเดอร์เพียบ
เบอร์เกอร์บันแอนด์มอกันร้านรุ่นน้อง ตอนนี้นะลุงจอนว่า ต้องพกถุงผ้ามาด้วย เอาไว้ใส่ข้าวกล่อง
เออว่ะ นั่นสินั่นสิ
นะ ต้องเปลี่ยนสไตล์การดำเนินชีวิตนิดนึงนะ บันแอนด์มอ
เงียบเลยอ่ะ
ไม่มีคนเลยวันนี้
ไม่มีไม่มีแกร็บไบค์ด้วย
ศูนย์คนเลย
ไลน์แมน
เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ปิดเลยใช่ไหม ปิดเลย ร้านเบอร์เกอร์ปิดครับผม แย่แล้ว เบอร์เกอร์ปิด เดี๋ยวต้องไปดูร้านจุฬาซอยหกหน่อย ใช่ไหมมันชื่อซอยหกป่ะ
ใช่ใช่
ไปดูร้านที่ลุงจ้อนชอบกินร้านซอยหก
อืม
ตรงนี้ เข้ามาเที่ยงเที่ยงก็ต้องลุ้นหน่อยว่าเก้าอี้จะเต็มหรือเปล่าแต่ก่อนนะ
เฮ้ยมีคนนี่ดูดิ
มีคนหนึ่งสองสามสี่ห้า มีคนยืนรออยู่ห้าคน
มีคนรอ นี่เกิน ด้านขวามีอีกเฮ้ยโอ้โหอันนี้แปลว่าอันนี้ขายดีใช้ได้อยู่อืม
อ๋อ เขาได้ดูแล้วคนนิยมอาหารตามสั่งนะ
อืมแล้วเราไปดูนะหมูแดงนครปฐมกันข้างๆดูว่าเป็นไง สุสุขีชาบูก็ปิด อืม ร้านเฮียหมูตุ๋นเปิดอยู่ ไม่มีคน
ตกลงเอาร้านนี้แหละมีคนรอคิวสองคน
อืม จอนสั่งอะไรครับ
เขาบอกว่าให้ลดน้ำหนักลุงจ้อนก็ ข้าวหมูกรอบพิเศษใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
จริงอ่ะ
อีกนิดนึง หวยมาหวยมา ดูหน่อยซิดูหน่อยซิ อาหารก็อยากสั่งหวยก็อยากเล่น รอสั่งข้าวกันครับ
ผม เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่ได้ซื้อนะเสียดายตังค์เอาตังค์มากินข้าวก่อน เอาด้วยครับเอาไข่เจียวไข่ทั้งสองห่อเลยครับผม เรียบร้อย
เฮียเป็นไงบ้างขายโอเคมาก
ได้มาแล้ว เรียบร้อยเข้าคิวประมาณห้านาทีได้มาสองห่อ ร้านที่อร่อยคนก็ยังเข้าคิวอยู่นะเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณเจ็ดแปดคนแล้ว
อืม
ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าครับคนเรายังไงก็ต้องกินข้าวนะมื้อเที่ยง ช่องเราขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของร้านอาหารทุกคนนะครับ เราจะตั้งใจอุดหนุนพวกท่านต่อไปสู้ๆ
กดไลค์กด subscribe theuncleschannel